เรามี เก้า คำถามนะครับที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ขนาดของห้องเย็นเนี่ยจะอยู่ที่น้ำหนักที่เราจะเก็บนะครับ วันดีคืนดีเราอัดไปเลย สอง ตัน อันนี้เย็นไม่ทันแน่นอนครับ เพราะเครื่องมันทำได้แค่นั้น เข้าเท่าไหร่ก็เข้าได้ แต่ไม่ใช่นะครับ เข้าได้เท่าที่เครื่องมันรองรับได้ สวัสดีครับ ผมชูเกียรติเทียนนำภัยนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามี เก้า คำถามนะครับที่ลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจห้องเย็นเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ เราก็จะได้รวบรวมมาแล้วนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำถามที่มีหรือว่าเราเจอบ่อยๆเนี่ยมีคำถามอะไรบ้างนะครับ ไปไปกันเลยครับ คำถามเนี้ยเราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนดีว่า ขนาดของห้องเย็นเนี่ยจะอยู่ที่น้ำหนักที่เราจะเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องเย็นเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างตายตัวนะครับ แต่ว่าห้องเย็นเนี่ยจะมีอยู่สองประเภท มีสำเร็จรูปกับห้องเย็นติดตั้งหน้างาน สำเร็จรูปเนี่ยเราพอที่จะบอกได้ ขนาดก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สอง ตันจนถึง แปด ตันประมาณนี้สำหรับสำเร็จรูปนะครับแต่ถ้าเป็นห้องเย็นสำหรับติดตั้งหน้างานเนี่ยคือ make to order เลยครับ สามารถที่จะกำหนดมาได้เลยว่าต้องการเก็บ สาม ตัน ห้า ตัน ร้อย ตัน พัน ตัน ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้ห้องเย็นแบบไหน ให้เราบอกจำนวนที่เราต้องการแช่สินค้าภายในห้องเย็นให้กับผู้สร้าง เราจะได้รู้ว่าจะได้ดีไซน์ให้ลูกค้ายังไง หรืออ่าถ้าเป็นไปได้ก็บอกพื้นที่ที่เรามีด้วยก็จะดีมากเลยครับ การทำห้องเย็นนะครับสำหรับการขออนุญาตเนี่ยถ้าเครื่องจักรเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ถึงไม่เกิน ห้าสิบ แรงเนี่ยในขนาดเนี้ยผมแนะนำว่าไม่ต้องขอก็ได้ เพราะเราเป็นธุรกิจขนาดย่อม แต่ถ้าเกิน ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปเนี่ยเราต้องขอใบอนุญาตประกอบการโรงงานแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน ห้าสิบ แรงม้าเนี่ยต้องขอรองอโรงงานประเภทสองนะครับ แต่ว่าเรื่องการก่อสร้างตัวอาคารอย่างเงี้ยเราจะต้องไปขอกับอบต.อยู่แล้ว อบต.ก็จะเป็นคนกำหนดว่าเออที่ตรงนี้โฉนดตรงนี้ได้มีการก่อสร้างโรงงานบ้านพักที่อยู่อาศัยไอ้ตรงนี้มันเป็นระเบียบการปกติอยู่แล้วนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ช่วยได้ไหมช่วยได้ครับ เพราะว่าเราต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่าการที่โซลาร์เซลล์เราจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์เป็นแค่เครื่องหรือว่าเป็นแค่ระบบผลิตไฟฟ้า ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับห้องเย็นนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเราสามารถเอาไปจ่ายได้ทั้งระบบเลย ส่วนเราได้ไฟฟ้าออกมาเราจะเอาไปใช้อะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เราจะใช้กับห้องเย็นก็ได้แอร์ก็ได้อะไรก็ได้ เพราะว่าโซลาร์เซลล์มีหน้าที่แค่ผลิตไฟ ส่วนไฟเราจะเอาไปใช้อะไร อันนั้นอยู่ที่เราเลยครับ ข้อนี้ต้องขอแยกออกเป็นสองส่วนเนาะรั่วซึมที่เกิดจากห้อง ถ้าห้องเนี่ยรั่วซึมเนี่ยรั่วซึมได้ครับ การรั่วซึมของห้องจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือรั่วรั่วซึมตรงประตู อีกส่วนหนึ่งก็คือฉนวน หัวข้อที่สองนะครับ ก็คือการรั่วเนี่ยหมายถึงว่ารั่วที่เกิดจากน้ำยารั่ว น้ำยารั่วเนี่ยก็คือพอเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำยาที่เป็นสารความทำความเย็นเนี่ยมันจะรั่วพอรั่วเนี่ยมันก็ทำให้การทำความเย็นไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการรั่วของน้ำยามันต้องมีรอยรั่วเพราะฉะนั้นเราต้องไปเช็ครอยรั่วก่อนแล้วเราก็อุดรอยรั่วนั้นแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำยากลับเข้าไปใหม่นะครับก็จะตอบได้ต่อหัวข้อหลักๆประมาณนี้นะครับ ตู้สำเร็จเนี่ยข้อดีของมันก็คือถ้าเราเพิ่งเริ่มธุรกิจนะครับในธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็มีการโยกย้ายมีโอกาสโยกย้ายเนี่ยแนะนำให้เริ่มจากตู้สำเร็จก่อนเพราะตู้สำเร็จเนี่ยมันสามารถยกได้ move ได้หรือว่าขายได้ง่ายกว่าตัวตู้สำเร็จเนี่ยข้อดีของมันนะครับแน่นอนแหละโยกย้ายได้ move ง่ายแต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือขนาดมันค่อนข้างเล็กเพราะว่ารถหรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ยกขนย้ายเนี่ยมันจะไม่สามารถย้ายได้เกินไปกว่าที่รถขนได้ครับถ้าใหญ่ไปกว่านี้รถขนไม่ได้มันก็จะทำให้การย้ายเนี่ยลำบากละแต่ในทางกลับกันถ้าเราเป็นห้องเย็นขนาดใหญ่หรือว่าแน่นอนละเออธุรกิจเราค่อนข้างมั่นคงไม่มีการมูฟไม่มีการย้ายละหรือต้องการเก็บของปริมาณแบบตั้งแต่สิบตันขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ทำห้องฝังแล้วนะครับเพราะว่าห้องฝังเนี่ยประสิทธิภาพอะครับตัวเครื่องจักรเนี่ยค่อนข้างหนักตัวห้องค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นการที่จะยกย้ายได้เนี่ยคือต้องถอดอย่างเดียวถอดผนังถอดเครื่องถอดอุปกรณ์ทุกอย่างออกแล้วขนไปเป็นชิ้นนะครับ ห้องเย็นมันก็จะถูกประกอบไปด้วยเครื่องทำความเย็นเนาะเครื่องทำความเย็นเนี่ยมันจะมีหลายสาเหตุมากๆเลยที่ทำให้ไม่เย็นอันดับแรกห้องรั่วห้องเกิดการรั่วไหลประตูปิดไม่สนิทห้องคอนเดนซ์อันเนี้ยแน่นอนอันดับที่สองคือเข้าของมากเกินกว่าที่เครื่องมันจะรองรับได้สมมติว่าปกติเราเข้าห้าร้อยโลแล้ววันนี้วันดีคืนดีเราอัดไปเลยสองตันอันนี้เย็นไม่ทันแน่นอนครับเพราะเครื่องมันทำได้แค่นั้นอันนี้ลูกค้าบางคนหรือหลายๆคนนะครับก็จะคิดว่าเข้าเท่าไหร่ก็เข้าได้แต่ไม่ใช่นะครับเข้าได้เท่าที่เครื่องมันรองรับได้อย่างที่สามก็เกิดการรั่วของน้ำยานะครับน้ำยาในระบบเนี่ยถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆแล้วมันมีจุดรั่วจุดลีกเนี่ยพอน้ำยามันหายไปความเย็นมันก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับอย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการทำความสะอาดคอยล์ร้อนระบบตันพยายามหมั่นดูแลนะครับเพราะว่าถ้าเราดูแลคอยล์ร้อนให้มันไม่ตันการระบายความร้อนก็ดีนะครับอย่างที่ห้าถ้าเจอบ่อยๆก็คือเรื่องของคอยล์เย็นตันเป็นน้ำแข็งพอคอยล์เย็นตันเป็นน้ำแข็งเนี่ยท่อที่มันทำความเย็นได้เนี่ยแทนที่มันจะดูดลมออกได้ใช่ไหมครับพอมีน้ำแข็งมาบังเนี่ยก็ดูดลมออกไม่ได้ละมันก็จะทำให้ตัวห้องไม่ได้อุณหภูมิหลักๆก็น่าจะประมาณห้าข้อนี้แหละครับที่เราเจอบ่อยครับ โดยปกติในการทำห้องเย็นนะครับมาตรฐานเลยที่เรารับประกันอยู่ของ TCL ก็จะเป็นการรับประกันหนึ่งปีภายในหนึ่งปีเนี่ยสามารถเรียกให้เข้าไปซ่อมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยแม้กระทั่งค่าเดินทางค่าอะไรหนึ่งปีนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยยกเว้นแต่ว่าเหตุที่เกิดความเสียหายเนี่ยเกิดจากผู้ใช้งานแบบผิดพลาดจริงๆหรือว่าเกิดจากอุทกภัยจริงๆอันนี้เราอาจจะยกเว้นสองหัวข้อนี้ไว้เนาะก็รับประกันหนึ่งปีครับในหนึ่งปีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ ณตอนนี้นะครับเราได้เริ่มมีการรับทำโรงงานไว้บ้างแล้วนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะให้ดีไซน์หรือออกแบบก็ติดต่อเข้ามาได้การทำห้องเย็นเนี่ยบางครั้งมันมีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะเนี่ยถึงแม้ว่าจะให้เราเราทำโรงงานหรือไม่ให้เราทำโรงงานก็ไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมาปรึกษาเพื่อให้ได้รู้ว่ารายละเอียดเราเนี่ยในการทำห้องเย็นหรือลายผลิตเนี่ยมีอะไรบ้างช่างแต่ละคนมีความรู้ไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าให้เราทำทั้งหมดเนี่ยเราก็จะดีไซน์ทั้งหมดเลยแต่ว่าในการทำบางส่วนก็จะมีอย่างเช่นเรื่องค่าแบบค่าอะไรเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่ถ้าให้เราทำตรงนี้เราก็อาจจะไม่ได้คิดนะครับ ได้ครับทุกวันนี้หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ส่งห้องเย็นไปประเทศพม่านะครับแล้วก็ลาวเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับแต่ว่าในการขนส่งห้องเย็นข้ามประเทศเนี่ยลูกค้าบางคนนะครับก็จะมี connection ในการขนย้ายอยู่แล้วเขาก็จะติดต่อเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรพวกนี้เองก็จะค่อนข้างสะดวกนิดนึงเพราะว่าการขนย้ายห้องเย็นแบบเป็นสำเร็จรูปกับเป็นแบบห้องเย็นฝังก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ตอบว่าได้ครับมีบริการสำหรับเก้าหัวข้อที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่เจอบ่อยๆเลยทั้งคนที่อยากมีห้องเย็นหรือว่าเล็งๆห้องเย็นไว้อยู่หรือกำลังสอบถามข้อมูลไว้อยู่นะครับอันนี้ก็เจอบ่อยมากครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคำถามครับที่ไม่ได้คุยไม่ได้บอกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมีโอกาสเนาะก็จะรวบรวมคำถามที่ยังไม่ได้พูดไปแล้วเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมหรือให้คนดูเนี่ยได้ได้เข้าใจในหลายๆมุมมากขึ้นเพราะว่าแน่นอนแหละการทำห้องเย็นห้องหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างมีมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นการศึกษาหาข้อมูลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก่อนไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางต่างๆนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรอยากจะโทรสอบถามหรือว่าต้องการสร้างห้องเย็นสักห้องนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับตามคอนแทคหรือที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรติดต่อที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ